สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์แรกของเดือนมกราคมปี หกหก นะคะ ปีใหม่แล้วนะ ก็เป็นคิวของชาวมิถุนนะคะ ช่องเมเม่เนี่ยดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีนะคะ แล้วก็แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยนะ ไม่ fix นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครดีลกับชาวมิถุนนะคะ เข้ามาดูดวงนี้ได้นะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้ ปรับเอาเองได้เลยนะคะ ดวงวันนี้บอกก่อนนะคะ ว่าเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักในปัจจุบันนะคะ ก็คือมีคนคุยนะคะ มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าคุณเลิกกันขาดแล้วนะคะ ก็ดูดวงคนรอรักเก่านะ แล้วก็ถ้าคุณโสดสนิทก็มีดวงคนโสดสนิทแยกให้นะคะ เวลาดูดวงเนี่ยต้องดูให้ตรงสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ ค่ะวันนี้ก็จะเปิดไพ่นะคะ พลังงานตัวตนของคุณ แล้วก็พลังงานตัวตนของแฟนคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไพ่กันเลยนะ สามใบข้างบนนะคะ ตัวตนคุณมิถุนนะคะ สามใบข้างล่าง ตัวตนของแฟนนะ เดี๋ยวเราเช็คท้ายสำรับกันก่อน เด็กถือถ้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่รู้ใจตัวเองทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้ มันอาจจะหมายถึงการกลับมาขอโทษ มีการให้อภัยกัน การไปต่อนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคู่ไหนที่เพิ่งจะคบหานะ อาจจะหมายถึงการสารภาพรักก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากพลังงานตัวตนของคุณมิถุนก่อน The Tower นะคะ Queen of Pentacles กับหัวแล้วก็สองคทานะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดนิดนึง อาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นปัญหาทั่วๆไปก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะ มีบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไข หรือว่าประคับประคองสถานการณ์ไปเนาะ ช่วงนี้อาจจะเครียดนะคะ ราชินีถือเหรียญกลับหัวก็อาจจะบ่งบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย หรือไม่ก็สุขภาพนะคะ เอ่ออย่างไรก็ตามนะคะ ไอ้ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนะ มันจะสามารถแก้ไขได้แน่นอนนะคะ แล้วก็อนาคตของคุณเนี่ยมันสดใสนะคะ รออยู่ข้างหน้าไม่ต้องวอรี่นะ คุณสามารถที่จะรับมือได้กับทุกปัญหานะคะ ถ้าเป็นเชิงความรักความสัมพันธ์โดยตรงก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะกันผิดใจกันระหว่างคุณกับคนรักอะนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าพอมาถึงปักนี้นะคะ มกราคมปักแรกเนี่ยคุณเนี่ยจะมีการเคลียร์ใจกันได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงในการค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็อนาคตของคุณสองคนยังมีร่วมกันนะคะ แล้วก็สดใสด้วย ไม่ต้องไปวอรี่มาก ความสัมพันธ์ที่เปราะบางเนี่ยสามารถประคับประคองไปได้แน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานเขาบ้างนะ Temperance นะคะ Death แล้วก็ไพ่ Nine of Swords ขึ้นมากับหัว แฟนเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวง่ายนะคะ หรือว่าหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้นะคะ หรือว่า ถ้าไม่ใช่ในเชิงของเอ่ออารมณ์ร้อนก็จะเป็นเรื่องของ sensitive ขี้น้อยใจนะคะ แบบนี้นะ ก็อาจจะดีลกับเขายากนิดนึง แต่อย่างไรก็ตามเอ่อเดี๋ยวเขาก็สามารถที่จะแก้ไขนะคะ ปัญหาที่ทำให้เขาหงุดหงิดตรงนี้ได้นะคะไพ่ Death ก็หมายถึงการจบวัฏจักรที่มันไม่ดี แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Temperance ก็หมายถึงการปรับตัวนะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาได้ พลังงานบวกก็เข้ามาแล้วนะคะ ทางฝั่งแฟน ที่เมย์บอกเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างคุณแล้วก็คนรักโดยตรง แต่อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาก็ได้ค่ะ คนเราก็อาจจะมีปัญหาได้รอบด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องของตัวเขากับบุคคลอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย อาจจะมีปัญหานะคะ ทั่วๆไป แต่ว่าเขาสามารถจบเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจตรงนี้ได้นะคะ ภายในปักแรกนี่แหละ แล้วก็มันจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นอย่างที่บอกว่าไพ่สำรับเป็นไพ่ดีนะ เด็กถือถ้วยก็คือว่า มีช่วงเวลาดีๆให้แก่กันน่ะนะคะ มีการมอบความรัก มีการมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน คุณทั้งคู่นี่ก็พลังงานคล้ายๆกันก็คือว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ตึงเครียด แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะลงเอยได้ด้วยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุปนะ หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แรกของเดือนมกราคมปีหกหกนะ อดทนกันอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวพ้นช่วงมีนาคมกลางๆเดือนไปเนี่ย ดวงของคุณนะคะ แล้วก็ของคนทั้งสิบสองราศีเนี่ยจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ช่วงนี้มันจะมีพลังงานแปลกๆที่เข้ามาทำให้เราเนี่ย ต้องเจอกับเรื่องราวที่ทำให้เราหงุดหงิดใจได้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ามฤตยูเนี่ยมากุมลัคนาราศีเมษนะคะ ก็กุมไม่นานหรอกประมาณสามเดือนกว่าๆก็จะออกนะคะ ก็มันก็จะส่งผลให้ดวงทุกราศีเลยทั้งสิบสองราศีเนี่ยดีขึ้นนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคที่มันแบบคาดไม่ถึงนะ แต่ว่าอุปสรรคที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคใหญ่นะคะ เป็นแค่เรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะ หรือว่าใจร้อนแค่นั้นแหละ ท้ายสำรับมีเดี๋ยวไฮโลฟอนขึ้นมากับหัวนะคะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ที่ดีก็จะกลับมานะคะ ให้เวลากันนิดนึงนะ เดี๋ยวคุณสองคนจะมีวุฒิภาวะมากขึ้น จะมีความเข้าใจนะคะ ในสถานการณ์ของกันและกันมากขึ้น แล้วก็ถ้าใครรอคอย commitment อยู่ก็ commitment นะคะ อยู่ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะคะ ยังไงให้เวลากันนิดนึงเนาะ บทสรุปนะคะ มีห้าถ้วย มีสิบเหรียญกลับหัว แล้วก็มี The Lover นะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะสิบเหรียญกลับหัวเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความมั่นคงของชีวิตเนี่ยอาจจะเข้ามาทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขาเลยทำให้คุณและเขาเนี่ยต้องโฟกัสตัวเองอะค่ะไปที่เรื่องของการงานการเงินหรือว่าความมั่นคงเนาะแล้วก็เวลาที่จะมอบให้กันและกันอาจจะมีน้อยนะคะช่วงที่ผ่านมานะจนถึงปัจจุบันนะแต่ว่าภายในช่วงปักเนี้ยนะคะปักแรกของมกราคมเนี่ยนะคุณจะสามารถสะสางเรื่องพวกนี้ไปได้นะคะแล้วก็อารมณ์เศร้าเสียใจแซดหรือว่าเฟลอะไรแบบนี้มันก็จะหมดไปนะคะไพ่ The Lover ก็หมายถึงไพ่เนื้อคู่ไพ่แห่งคนรักสุดท้ายแล้วภายในปักแรกเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะได้ romance กันนะถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกเลยมันอาจจะไปเกิดขึ้นในช่วงของวันที่สิบอะไรเงี้ยขึ้นไปนะคุณอาจจะแก้ไขปัญหาได้ในช่วงนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือเราได้รู้แล้วว่าภายใน ครึ่งเดือนแรกนะคะคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ทำให้คุณตึงเครียดได้นะรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะยังไงรับพลังงานบวกเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ เริ่มจาก Romance Angels นะคะ ดวงรายวันกลับมาทำนายแล้วนะคะยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะ ลงคลิปให้ทุกวันเลยนะคะช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะแยกสิบสองราศีนะคะถ้าใครไม่สะดวกดูตอนกลางคืนก็รับชมตอนเช้าเลยก็ได้นะคะ เมย์เนี่ย ทำนายให้ทั้งในส่วนของคนโสดและคนมีคู่นะคะคนโสดก็สามารถดูดวงได้ทุกวันนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจับไพ่ Oracle กันสามใบนะคะว้าวไพ่ดีมาก Wedding นะคะ Retreat แล้วก็ Love Yourself First อันนี้มาตอกย้ำว่าช่วงนี้ทั้งคุณและเขาไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะต้องแก้ไขเรื่องส่วนตัวก่อนให้มันเสร็จสิ้นเมื่อเสร็จเรื่องของงานแล้วหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณถึงจะมีโอกาสได้ Retreat ก็คือได้ใช้เวลาร่วมกันฟื้นฟูจิตใจนะคะหรือว่าถ้าคุณมีปัญหากันเองทะเลาะกันเองเนี่ยเมื่อคุณเคลียร์กันได้แล้วคุณก็จะ ได้มาฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะเรื่องราวของความรู้สึกหรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมันสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่ต้องห่วงนะ Wedding นะคะก็หมายถึงความเป็นคู่กันความเป็นเนื้อคู่อะไรแบบนี้นะคะนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุนะคะหรือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณสองคนยังให้โอกาสกันอยู่นะคะก็คือคุณน่ะมีพลังงานของความเป็นคู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ไพ่คำแนะนำ Angel Answer นะคะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยเป็นเสียงรถเหมือนเดิมนะคะ ก็ดังนิดนึงนะวันนี้ แต่เมย์ว่าเอ่อเสียงไมค์เมย์เนี่ยเสียงพูดน่าจะดังกว่าเสียงรถนะคะ เพราะว่าเอ่อเท่าที่ดูช่วงหลังๆมาก็ไม่มีใคร complain ว่าไม่ได้ยินเสียงนะ ยังไงถ้าเกิดว่ามันเบาไปก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ให้คำแนะนำนะคะสามใบ No need to worry take action let go นะคะ เดี๋ยวขออ่านตรงกลางก่อน take action ช่วงนี้เข้มข้นในเรื่องของการงานการเงินความก้าวหน้าของชีวิต คิดอะไรได้มีไอเดียอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรต้องรีบลงมือทำนะ จะสามารถสะสางได้นะคะ ภายในปักษ์แรกนี้เลย Let go นะคะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปเสียใจนะคะ แล้วก็ถ้าในเชิงความรักก็หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ การให้โอกาสกัน การปล่อยวาง No need to worry ไม่มีอะไรที่คุณต้องวิตกกังวลนะคะ จักรวาลดูแลคุณอยู่แล้วนะคะ เขาไม่ปล่อยให้คุณเดินเดียวดายหรอกนะคะ ถ้าคุณเจอ challenge เดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้ แล้วก็เขาก็จะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณด้วยนะคะ รอรับสิ่งดีๆได้เลยนะ ค่ะวันนี้ขอบคุณชาวมิถุนนะคะ ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องมิเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ